I love math.
ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนครับ รายการ I Love Math by ครูโจ EP ที่ 39 ครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับนะครับ ที่มีผลหารเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง หรือ 3 ตำแหน่งนะครับ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ข้อแรกมาเลยนะครับ 3 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็จะมาหาร 3 เป็นจำนวนนับเนาะ 2 ก็เป็นจำนวนนับนะครับเรามาเริ่มหารกันนะครับ ตัวตั้งก็คือเลข3ครับ ตัวตั้งจะอยู่ด้านในนะครับ ตัวตั้งอยู่ด้านใน เลข3อยู่ด้านใน แล้วก็ตัวหารก็คือเลข2นะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ เรามาเริ่มหารกันนะครับ 2 อะไรนะครับ2คูณอะไรเราได้ใกล้เคียงกับ3มากที่สุดแต่ไม่เกินนะครับ ก็คือ2คูณ1นะครับ ได้เท่ากับ2นะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย3ลบ2เหลือ1นะครับ ถ้ามันเหลือเศษอย่างเงี้ยปกติแล้วเราจะตอบไปเลยใช่ไหมครับว่า เป็น1เศษ1ใช่ไหมครับ สำหรับป .4 ที่ผ่านมาเนาะเราจะตอบว่า1ก็คือคำตอบข้างบนนะครับ แล้วก็เศษ1ที่เป็นคำตอบ บรรทัดล่างสุดนะครับ คือเศษ แต่ว่าเราเรียนเรื่องทศนิยมมาแล้วใช่ไหมครับ คุณครูก็จะพาหารจนกว่าจะเศษจะไม่เหลือเลยนะครับ ตอนนี้เศษยังเหลือ1อยู่ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราจะต้องหารต่อนะครับ ถ้านักเรียนจะต้องหารต่อนักเรียนจะต้องใส่จุดครับ เพราะว่าเลข3มันไม่มีอะไรมาต่อท้ายแล้วใช่ไหมให้เราใส่จุดครับ แล้วเติมเลข0ลงไป ครับ ใส่จุดแล้วเติมเลข0ลงไป แล้วดึง0ลงมาข้างล่างครับ กลายเป็น1ต่อ0เป็น10ใช่ไหมครับ เอา1กับ0มาต่อกันนะครับ2อะไรได้ใกล้เคียงกับ10มากที่สุดแต่ไม่เกินนะครับ ก็คือ2คูณ5พอดีเลยนะครับ2คูณ5ได้10นะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือ0ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เศษเป็น0แล้วเห็นไหมบรรทัดสุดท้ายนะครับคำตอบข้อนี้นะครับ หยิบข้างบนมาตอบได้เลยก็คือ 1.5 นั่นเองนะครับ ด้านบนสุดตรงนี้เนาะ 1.5 นะครับ ไปดูข้อต่อไปนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวตั้งคือ 15 นะครับ ตัวหารคือ 6 15 หารด้วย 6 เขียนลงไป15ตัวหารอยู่ด้านนอกนะครับ6อะไรได้1ครับ6อะไรได้1ไม่มีนะครับใส่0นะครับ ใส่0 6คูณ0ได้0นะครับลบกันเหลือ1นะครับ ดึง5ลงมานะครับ6อะไรได้15ครับ6คูณอะไรได้15ใกล้เคียงที่สุดก็คือ6คูณ2ได้เท่ากับ12นั่นเองนะครับ ลบกันเหลือ3นะ ยังเหลือเศษ3อยู่แต่ว่าเลขมันไม่เหลืออะไรให้เราดึงแล้วใช่ไหมครับถ้ามันไม่เหลืออะไรให้เราดึงแล้วให้เราใส่จุดครับ ใส่จุดบนคำตอบข้างบนนะลูก ใส่จุดแล้วเติมเลข0นะครับในตัวตั้งนะครับ ใส่จุดปุ๊บ ใส่จุดตรงนี้นะแล้วก็เติมเลข0ตรงนี้สีแดง ใส่เลข0ปุ๊บแล้วดึง0ลงมานะครับแล้วเอาเลข3มาต่อเลข0กลายเป็น30นะครับ6อะไรได้30 6คูณอะไรได้30 6คูณ5นั่นเองนะครับ6คูณ5ได้30พอดีเลยนะครับลบกันอุ้ยครูทำเลขไม่ตรง ลบกันก็เหลือ30ลบ30ก็เหลือ0นะครับบรรทัดไม่พอ เหลือเศษ0เรียบร้อยแล้วนะครับหยิบข้างบนมาตอบได้เลยข้างบนก็คือ0 2.5ใช่ไหมครับเลข0เราจะไม่เขียนถ้าอยู่หน้าสุดเนาะก็ตอบ 2.5 เฉยๆนะครับ 2.5 นะครับอันนี้เป็น1ตำแหน่งเนาะ ไปดูข้อถัดไปได้เลยนะครับ45 หารด้วย6นะครับ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ45หารด้วย6ครูก็จะเขียน45ลงไปก่อนตัวตั้งตัวหารอยู่ข้างนอกเลยคือเลข6นะครับ6อะไรได้4ครับ6คูณ0ได้0นั่นเองนะครับ6คูณ1มันเกินเนาะแล้วเอา4ลบ0ได้4นะครับพอลบเสร็จก็ดึงเลขถัดไปลงมาได้เลยหลักถัดไปเป็นเลข5 6อะไรได้ใกล้เคียงกับ45มากที่สุดก็คือ6คูณอะไรเอ่ย6คูณ7นะครับ ได้เท่ากับ42นั่นเองนะครับลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือ3นะครับ พอเหลือ3แล้วเศษยังเป็น3ยังไม่ใช่เลข0ใช่ไหมแต่ว่าเลขมันไม่เหลืออะไรให้เราดึงแล้วนะครับ มันไม่เหลือเลขให้เราดึงแล้วเราต้องใส่จุดครับ แล้วเติมเลข0ลงไปแล้วดึง0ลงมานะครับ เอา3มาต่อเลข0เป็น30ครับ6คูณอะไรได้30นะครับ6คูณ5ได้30พอดีเลยนะครับลบกันเหลือ0ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเศษเป็น0เรียบร้อยแล้วนะครับบรรทัดสุดท้ายนะครับตอบด้านบนได้เลยข้างบนก็คืออะไร 7.5 นั่นเองนะครับเลข0ข้างหน้าสุดเราไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ 7.5 นั่นเอง1ตำแหน่งนะครับ ข้อนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับตั้ง22นะครับ22หารด้วย5ข้างนอกนะ 5อะไรได้2นะครับไม่มีเนาะ เราก็ใส่0ก็ได้นะครับ ได้0นะครับ5คูณ0ได้0ลบกันเหลือ2ดึง2ลงมาหลักถัดไปนะครับ5อะไรได้22ครับ5คูณ4ได้20ครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ2นั่นเองนะครับแล้วเศษยังเหลือ2อยู่แต่ว่าไม่มีเลขให้เราดึงแล้วนะครับเลขหลักถัดไปตรงนี้ไม่มีเหลือแล้วเนี่ยเราก็ต้อง อะไรลูกใส่จุดแล้วเติมเลข0นะครับใส่จุดแล้วเติมเลข0แล้วดึง0ลงมาเอา2ไปต่อ0เป็น20นะครับ5อะไรได้20ก็คือ5คูณ4นั่นเองได้20ครับ ลบกันนะครับ20ลบ20ก็เหลือ0นะครับ เศษบรรทัดสุดท้ายเป็น0แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราตอบด้านบนได้เลยข้างบนก็คือตรงนี้ตอบ 4.4 นะครับผลหาร ครับ ดูข้อถัดไป ข้อต่อมานะครับก็คือ7หารด้วย5นั่นเองนะครับเราก็มาตั้งเลยตัวตั้งก็คือเลข7เนาะเขียนไว้ข้างในนะครับ ตัวหารคือเลข5นะครับ มาเริ่มหารกันนะครับ5คูณอะไรได้7 5คูณ1ได้5นั่นเองนะครับลบกันเหลือเท่าไหร่7ลบ5เหลือ2นะครับอ้าวไม่มีเลขให้เราดึงแล้วนะครับเราก็ต้องใส่จุดนะครับแล้วก็เติมเลข0แล้วดึง0ลงมาครับเอา2ไปต่อกับ0เป็น20ครับ5คูณอะไรได้20 5คูณอะไรได้20 5คูณ4นั่นเองนะครับได้20ลบกันนะครับเหลือ0ครับเศษเป็น0เรียบร้อยแล้วนะครับดึงคำตอบข้างบนมาตอบได้เลยนะครับข้างบนก็คือ 1.4 นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ 1.4 ครับตอบได้เลยครับ ข้อถัดไป ข้อนี้นะครับจะเป็นแบบ2ทศนิยมแบบ2ตำแหน่งบ้างนะครับก็คือคำตอบมันจะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะอ่ะ ตัวตั้งของเราคือเลขอะไร ตัวตั้งของเราก็คือ59นะครับ ตัวหารคือเลข4นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มหารกันดีกว่าครับ4คูณอะไรได้5ครับ4คูณ1ก็คือ4นั่นเองนะครับลบกันเหลือเศษ1ครับดึงเลข9ลงมาได้เลยนะครับหลักถัดไปนะครับ4คูณอะไรได้19ครับใกล้เคียงที่สุด4คูณ4นะครับได้16ลบกันเหลือเท่าไหร่19ลบ16เหลือ3นะครับอ้าวไม่มีเลขเหลือให้เราดึงแล้วเราก็ต้องใส่จุดครับ แล้วเติมเลข0นะ อ่ะ ใส่จุดแล้วเติม0ใส่จุดหลังเลขที่เราหารล่าสุดนะแล้วก็ใส่เลข0นะครับ4เอาขอโทษทีแล้วดึงเลข0ลงมาก่อนเอาไปต่อกับ3เป็น30 4อะไรได้ใกล้เคียงกับ30มากที่สุดนะครับก็คือ4คูณ7นะครับได้เท่ากับ28เนาะ4คูณ7เราใส่เลข7ครับ คูณกันได้28ใช่ไหม ลบกัน30ลบ28เหลือ2ครับ ไม่เหลือเลขให้เราดึงแล้วนะครับเราใส่จุดไปแล้วนะครับเราจะใส่จุดแค่ครั้งเดียวเราสามารถเติมเลข0ได้เลยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเราเคยใส่จุดไปแล้วนะครับแล้วเลขมันหมดแล้วเราไม่สามารถดึงได้อีกให้เราใส่0ได้เลยนะครับ แล้วดึง0ลงมานะ4อะไรได้20ครับ4คูณ5นั่นเองนะครับได้20ลบกันเหลือเศษ0พอดีเลยครับ เศษเป็น0แล้วนะครับหยิบคำตอบด้านบนมาตอบได้เลยก็คือ 14.75 นั่นเองนะครับ ดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ18หารด้วย8นะ18หารด้วย8เราก็ใส่18ไว้ข้างในตัวตั้งนะครับ8ที่เป็นตัวหารก็อยู่ข้างนอกนะครับ8อะไรได้1ครับไม่มีเนาะ8คูณ0ก็ได้0นะครับลบกันเหลือ1ดึง8ลงมานะครับ8อะไรได้18 8คูณ2ได้16นั่นเองนะครับ ลบกันนะครับ18ลบ16ก็เหลือ2นะครับ ไม่เหลือเลขให้เราดึงแล้วเราก็ต้องใส่จุดนะครับแล้วเติมเลข0นะ แล้วดึง0ลงมาต่อกับเลข2เป็น20นะครับ8อะไรได้20ครับ8คูณ2เหมือนเดิมนะครับได้16ครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่20ลบ16เหลือ4นะครับ เราไม่เหลือเลขให้ดึงแล้วใช่ไหมครับเราสามารถเติมเลข0ได้เลยเพราะว่าเราเคยใส่จุดไปแล้วนะครับแล้วดึงลงมาข้างล่างตรงนี้นะให้มันตรงกันนะครับ8อะไรได้40ครับก็คือ8คูณ5ได้40นั่นเองนะครับ40ลบ40เหลือ0นะครับเศษบรรทัดสุดท้ายเป็น0แล้วนะครับ หยิบตัวเลขด้านบนนะครับผลหารมาตอบได้เลยก็คือ 2.25 นั่นเองนะครับผลลัพธ์ ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ ข้อนี้จะเป็นแบบ3ตำแหน่งบ้างนะ ก็คือคำตอบของเราจะมี3ตำแหน่งนะครับ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ8นะครับขอโทษที3นะครับหารด้วย8เนาะ มาเริ่มกันนะครับ8อะไรได้3ครับ ไม่มีนะครับไม่มีก็คือคูณ0นั่นแหละเนาะ8คูณ0ได้0ครับ ลบกันนะครับ3ลบ0ก็เหลือ3นะครับ หมดเลขที่จะดึงแล้วนะครับทำยังไงถ้าหมดเลขที่จะดึงเราจะต้องใส่จุดนะครับใส่จุด แล้วเติมเลข0แล้วดึง0ลงมานะครับเป็น30 8อะไรได้30ครับ8อะไรได้30 8คูณ3ได้24นะครับถ้า8คูณ4มันได้32มันจะเกินนะใช้8คูณ3ได้24นะครับแล้วหยิบ30นะครับลบ24นะครับเหลือ6นั่นเองนะครับ หมดเลขให้ดึงแล้วนะครับเราสามารถเติมเลข0ได้เลยแล้วดึงลงมานะครับ เพราะว่าเราเคยใส่จุดไปแล้วเราจะไม่ใส่จุดซ้ำจุดซ้อนนะครับทศนิยมมีจุดได้แค่อันเดียวนะ8อะไรได้60ครับ ถ้าเป็น8คูณ8มันจะได้64มันจะเกินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้8คูณ7แทนนะครับได้56นะครับ8คูณ7ได้56นะครับ60ลบ56เหลือ4นะครับหมดเลขที่จะดึงแล้วเราสามารถเติมเลข0ด้านบนได้เลยนะครับตรงช่องที่มันเป็นตัวตั้งนะแล้วดึงเลข0ลงมาครับไปต่อกับเลข4เป็น40นะครับเป็น40 8อะไรได้40ครับ ก็คือ8คูณ5นั่นเองได้40ครับ ลบกันนะครับ40ลบ40เหลือ0เนาะ บรรทัดสุดท้ายเศษเป็น0เรียบร้อยแล้วนะครับนำคำตอบด้านบนมาได้เลยนะครับ 0.375 นะครับ นักเรียนครับเลข0ที่อยู่หน้าสุดเนี่ยไม่สามารถลบออกได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราลบออกไปแล้วมันจะเหลือแต่จุด375เนาะ เลข0จะลบได้ตอนไหนอย่างเช่น 07.35 อย่างเงี้ยเราลบเลข0ข้างหน้าได้หรือ 7.350 นะครับเลข0อยู่หลังสุดตรงนี้ก็ลบเลข0ออกได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับให้หารนะครับเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ เรามาเริ่มหารกันเลยดีกว่านะครับ คุณครูเขียนตัวตั้งก่อนแล้วกันตัวตั้งของเราคือ90นะครับ หารด้วย48นะครับ48เดี๋ยวขอเขียนสูตรคูณนิดนึง48คูณ1ได้48นะครับ48คูณ2ได้เท่าไหร่ ได้96นะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเราใช้48คูณ2มันจะเกิน90นะครับเพราะว่าตัวตั้งของเรามันแค่90เราจะใช้แค่48คูณ1นะครับเราก็จะใส่เลข1ลงไปนะครับ48คูณ1ได้48มี2หลักให้เราใส่หลักที่2นะ คูณ1ได้เท่ากับ48นะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่90ลบ48ก็เหลือ42นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลขที่จะดึงหมดแล้วทำยังไงเราต้องเติมจุดแล้วใส่0นั่นเองนะครับเติมจุดแล้วใส่0แล้วดึง0ลงมานะครับเป็น420นะครับ แล้ว48อะไรล่ะคูณกันได้420นะครับ คุณครูก็จะลองประมาณดูนะครับถ้าสมมติว่า48คูณ10อ่ะ มันจะได้ประมาณ480เนาะ เติมเลข0ลงไปนั่นแหละ แล้วคุณครูลองเอา48คูณ8ดูซิว่ามันเกินไหม8 8 64ใส่4ทด6นะครับ8 4 32ทด6เป็น38เราก็จะได้นะครับ48คูณ8นั่นเองนะครับ48คูณ8ได้384นะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ยมาตั้งลบนะครับ 0ลบ4ไม่ได้ไปยืม2มาเป็น10 10ถูก2ถูกยืมไปเหลือ1เนาะ ไปยืม4มาเป็น11นะครับ4ถูกยืมไปเหลือ3นะครับยืมทีเดียวเลยนะ10ลบ4ก็เหลือ6นะครับ11ลบ8 11ลบ8เหลือ3นะครับ3ลบ3เหลือ0นักเรียนจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ ต่อมานะครับ เลขที่จะดึงหมดแล้วนะครับ เติมเลข0แล้วดึงลงมาได้เลยนะครับไม่ต้องจุดอีกแล้วนะ360ครับ48อะไรได้360ก็คือ48คูณ7นั่นเองนะครับ48คูณ7ได้เท่าไหร่ล่ะ7 8 56ใส่6ทด5นะครับ7 4 28ทด5เป็น33นะครับ คูณ7นะ ได้เท่ากับ336นะครับ แล้วมาลบกันนะครับ10ลบ6ไม่ได้ไปยืม6มาเป็น10นะครับ6ถูกยืมไปเหลือ5นะครับ ไม่ใช่10ลบ6ไปได้สิขอโทษที0ลบ6ไปได้ไปยืม6มาเป็น10แล้วก็6ถูกยืมไปเหลือ5เนาะ10ลบ6เหลือ4นะครับ5ลบ3เหลือ2ครับ แล้วก็3ลบ3เหลือ0เนาะ เสร็จแล้วนะครับตัวเลขที่จะดึงหมดแล้วนะครับ เราต้องเติมเลข0ได้เลยนะครับข้างบนแล้วดึงลงมานะครับ เป็น240นะครับ48คูณอะไรได้240นะครับก็คือ48คูณ5นะครับ ได้เท่าไหร่48คูณ5 5 8 40ใส่0ทด4 5 4 20ทด4เป็น24พอดีเลยครับ48คูณ5ได้240นะครับพอดีเลยนะครับ หน้าคุณครูบังนิดนึงนะ240ลบ240ก็เหลือเศษ0นะครับเห็นไหมว่าเศษข้างล่างเป็น0แล้วเนาะ เราก็จะตอบเอาเลขข้างบนผลหารมาตอบได้เลยนะครับ 1.875 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการหารจำนวนนับกับจำนวนนับ จำนวนนับกับจำนวนนับให้เป็นทศนิยมนะครับ1 2 หรือ 3 ตำแหน่งนั่นเองนะครับก็ขอฝากวิดีโอไว้เป็นการเรียนรู้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ